พี่น้องจ๋าเบิ่งแมวดื้อ แมวเรียบร้อยหื้อดื้อบ่ขี้อ้อน อันให้หวีคันเฮาหวีเงียบคันบ่หวีพี่น้องเอ้ย เอิ้นอยู่เบิดมือเมียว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 จังไรเด้อเพิ่นสิพลิกให้เฮาเด้สิพลิกไว้ไหน หือ เพิ่น สิพลิกให้เฮาให้เฮาหวี ไผสิหวีได้เบิดมือ ไหนก็ชิก็ชิ มองนี่ติ เอามองนี่ติเอาก็ชิก็ชิ พ่อเราบ่พ่อเราไปพ่อแม่ก็สิพ่อได้แม่เมียอ่ะ อืมอืม คนละคนละคนละ คนละคนละคนละมีแห้งติ มีแห้งติลูกติมีแห้งบ่ เชียวเซมีแห้งบ่ อืมกิมูจิกิกิ ฮะนี่เขาร้องว่านี่เขาร้องก่อนนี่เขาร้อง อะไรนะ คุณนั่งให้เฮาหวีสู เชียวเซ มีความสุข เหรออ่ะ อ่ะมีความสุขเหรอลูกเหรออ่ะมีความสุขก็ทำให้ทำให้คนสวยคนสวยจากลูกผู้ใดดอกสูเอ้ยผัดหลงมาก็เลี้ยงไปเสียค่าอาบน้ำไปเสียค่าทำมัน <laughs> ต้องเป็นหมื่น เอาอดเอาสามีมีความสุข แล้วค่ะเนาะเอาเชียวว่าเซมาเกิง มาเกิงมาคุ้งขา เออเออเออ เออมากเท่าไหร่บุเนี่ย เอาเอาพ่อเราเนาะลูกเนาะแม่กับเมียเมียเนาะแม่กับเมียเนาะลูกเนาะแม่เข่าบ่ทันได้กิน โอเคโมอีเดสกา อาริงาโตแม่วะขอบคุณแม่ก่อน อืม ขอบคุณว่ะอาริงาโตโตโตแม่ก่อนสิ อืมอืมเชียวาเซ เชียวาเซ มีความสุขก็บอกสิ เชียวาเซ อันหวีหนากันหวีหนาแมวหวีหนาแมวแมวอยากงามนี่อีนี่อีนางหลานนี่มันมักงามนี่นี่นี่เฮ้ย เฮ้ยไผสิหยอกได้เบิดมือ เฮ้ย เฮ้ยไผสิมาเอาใจเธอได้ทั้งมือทั้งเว้นนะลูก พ่อละลูกแม่สิกินข้าวให้แม่กินข้าวแหน่ ตัวก็กินแล้วกินน้ำกินท่าแม่ก็เฮ็ดให้เบิดล่ะ เนาะคนสวยเนาะคนสวยเนาะโมอีกา โมอีดะก็จิก็ อ่ะโอเค โอเคพอโอเคแล้วล่ะ โอเคสาขอลองเถอะคุณน่ะเพิ่นมีความสุขกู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 พอนะ เอาเราไปลูกเอาเราไป พอหรือยังคะคนสวย โอ้ยเนาะกู พี่น้องเอ้ย พูน พอแล้วเนาะค่ะเนาะแค่นี้ละยายดอกเมียแล้ว พอแล้วโมอีด่ะ มันแล้วมันจะเป็นจังไดเขาว่าพอแล้วโมอีโมอีมากง นี่ก็ตบแม่หวาขอบคุณแม่ก่อนโมอีเนี่ย โมอีไก่โมได้โอวะ โมอีวะมาเกิง อ้ายวะ